โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Memory Defrag กันนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมนะผมก็ได้มาอัปเดตจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Gacha ใหม่ที่มันได้เข้ามาในเกมตอนวันที่ผมป่วยนะครับผมนะ แล้วผมก็ไม่ได้อัดเนาะ ก็เลยมาอัดให้นะครับผมนะ ซึ่งก็แทบ มันถัดมาแค่วันเดียวเองนะรู้สึก <laughs> จากวันที่ผมป่วย อะแล้วก็ถัดมาอีกวันหนึ่งคือร่างกายผมดีขึ้นเยอะแล้วก็เลยโอเคเว้ยมันมีอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับผมนะสำหรับ Gacha 2 Gacha นี้ก็จะเป็น Gacha Free นะผมนะที่ ได้เข้ามาในวันที่ เมื่อวาน 30 ใช่ไหมวันนี้ 31เข้ามา 30 ของตอน 4 ทุ่มนะครับผมนะมันได้อัปเดตเข้ามานะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม นี่เลยนะครับผมนะ Gacha Free Gacha Free นะผมนะเป็น Gacha ครบรอบ4 ปีนะผมนะ ซึ่งตัวในนี้นะครับผมนะตัวในนี้นะ จะเหมือนกับตัวใน Gacha เลยนะผมนะเหมือนเป๊ะเลยนะผมนะ แต่อัตราการออกเนี่ยอาจจะยากกว่านะผมนะโอเคมาเดี๋ยวผมมาอัปเดต Gacha หลักดีกว่านะครับผมนะซึ่ง2 Gacha เนี้ยตัวออกเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่า มันต่างกันตรงที่ว่าอันเนี้ยสุ่มได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมนะใช้250 Diamond แต่ว่ามันจะการันตี6ดาวให้เราตัวหนึ่งใน4ตัวเนี้ยจะการันตี6ดาวให้เราตัวหนึ่งนะครับผมนะซึ่งไอ ID ที่ผมได้โพสต์ไปใน Facebook อะนะ ผมได้2ตัวนะผมนะก็คือการันตีตัวหนึ่งแล้วก็ดวงของผมอีกตัวหนึ่งนะผมนะก็ เรียบร้อยนะผมนะก็เล่นยาวเลยนะครับผมนะจังหวะนั้น นอนเสร็จปุ๊บตื่นมา เล่นเล่นสักปุ๊บเล่นสักแป๊บหนึ่งเล่นไม่ถึงมา10นาทีนอนต่อแล้วไม่ไหว <laughs> นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เป็น Gacha step ทั่วไปนะผมนะอันนี้คือ Gacha ทั่วไปนะ ก็คือเป็น step 1 step 2 step 3 step 4แล้วก็ step 5นะครับผมนะมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับ Gacha นี้นะครับผมนะ ชอบจังหวะเสียงเกมดีเว้ย Gacha นี้นะครับผมนะเข้ามาตั้งแต่วันที่30เดือน8นะผมนะอย่างที่ผมบอกนะว่าวันนั้นผมหลับนะผมนะ30เดือน8ตอนบ่ายโมงนะผมนะถึงวันที่30เดือน9นะผมนะเที่ยง59นะผมนะ อันนี้นะผมนะ New Leader Skill อะไรก็ไม่รู้นะผมนะผมขอยังไม่อธิบายแล้วกันนะครับผมนะตรงนี้เนาะค่อยๆศึกษาไปนะผมนะมาเดี๋ยวเรามาดู step การสุ่มกันนะผมนะครั้งแรกนะผมนะจะลดการใช้ diamond จาก250เหลือ125 diamond นะครับผมนะครั้งที่2เนี่ยใช้250 diamond แต่ว่ามันจะ ให้หิน limit break เรามา50ก้อนนะผมนะหิน limit break 4ลุงนะผมนะ ส่วนครั้งที่3เนี่ยจะลดการใช้ diamond จาก250เหลือ200นะผมนะแล้วก็จะรับอัพ rate 6ดาวเป็น 1.5 นะครับผมนะ อีก 1.5 เท่านะผมนะไม่ใช่อัพ rate เป็น 1.5 นะอีก 1.5 เท่านะผมนะ4ดาstep 4นะผมนะจะสุ่ม250 diamond นะผมนะแล้วก็จะได้หิน limit break ตัวละครอีก50ก้อนนะผมนะเป็นหินสีรุ้งนะผมนะ step 5นะผมนะจะได้ตัวละคร6ดาวการันตีมาเนี่ยตัวหนึ่งแน่ๆนะผมนะใช้250 diamond นะผมนะ step 5เนี่ยจะเหมือนกับตู้เมื่อกี้นะผมนะตู้เมื่อกี้ที่ใช้250 diamond แต่อันนั้นสุ่มได้แค่ครั้งเดียวนะ Step 6นะครับผมนะ อัป rate ตัวละคร6ดาวเพิ่มอีก2เท่านะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะ ซึ่งตัวละครพวกนี้มีความสามารถใหม่เข้ามานะผมนะแต่ผมค่อยพาไปดูหลังจากที่ผมได้มานะผมนะได้แน่นอนนะผมนะสำหรับคลิปนี้ได้แน่นอนนะผมนะ ตัวแรกนะผมว่าเป็น Kirito นะผมนะ Star Special Skill นะผมว่า Star Bird Reborn นะผมนะ ไม่ stream นะผม Star Bird Reborn นะผมนะเนาะ แต่ skill นี่เท่นะผมจับว่าเท่นะผมนะ skill 2นะผมนะ Asuna เนาะเอ้ยไม่ใช่ skill 2ตัวที่2นะผมนะ Asuna เนาะสาย rapier นะครับผมนะเมื่อกี้ Kirito สายดาบคู่นะผมนะตัวที่3นะผมเป็น Alice นะครับผมนะ Rolling Flame นะผมนะ skill เอ้ยตัวที่4นะผมนะเป็น Eugeo นะผมนะ Heart Full of Memory นะผมนะ หัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความทรงจำนะผมนะ โคตร โคตรซึ้งนะผมนะ นี่นะผมนะ มาเรามาดู rate แต่ละ step กันนะผมนะ step 1 step 2เนี่ยจะเป็น rate 3% นะผมนะสำหรับ6ดาวนะผมนะ ส่วน rate เอ้ยส่วนรอบที่3เนี่ย step 3เนี่ย rate จะเป็น 4.5 นะผมนะก็คือเพิ่มอีก 1.5 เท่านะผมนะอย่างที่บอกเนาะ step 4นะครับผมนะจะ rate เป็น 3% นะครับผมนะ step 5นะผมนะการันตีนะผมนะ 100% นะครับผมนะ ต่อไปครั้งที่6นะครับผมนะเป็น 6% นะครับผมนะจะอัป rate 2เพิ่มอีก2เท่านะผมนะ นี่ถ้าผมว่าสำหรับ Gacha นี้ไม่มี6ดาวตัวอื่นแน่นอนนะผมนะใช่ไหม1 2 4ใช่ไหมเนี่ย โหรู้สึกว่าทำไมมันโหมันมั่ว มันเยอะมากเลยเนี่ย step แต่ละ step เนี่ย ก็เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะว่าใน6ดาวใน Gacha เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะผมนะก็จะมี Kirito Asuna Alice แล้วก็ Eugeo นะผมนะมี4ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมนะ ตัวอื่นไม่น่ามีนะผมนะเท่าที่มองดูนะ ใช่ไหมไม่มีนะครับผมนะไม่มีนะครับผมนะมีแค่4ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมนะ ก็อย่างที่อธิบายไว้นะครับผมนะ Gacha นี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะแต่อันนี้คือการันตี6ดาวให้เราเลยนะครับผมนะใช้250 diamond เนาะวันนี้ผมก็ได้เตรียม diamond มาเป็นเรียบร้อยแล้วนะผมนะ639 diamond นะผมนะ แต่ใช้ไม่หมดนะครับผมนะ ส่วนถ้ามี Gacha ตัวละครก็ต้องมี Gacha อาวุธเข้ามาด้วยนะครับผมนะซึ่ง Gacha อาวุธเนี่ยจะเป็น step step เหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า step แต่ละ step เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมนะ Gacha ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะเข้าวันที่30เดือน8บ่ายโมงออกวันที่30เดือน9ตอนเที่ยง59นะครับผมนะ นี่ step 1นะผมนะเหลือ100 diamond นะผมนะ step 3เหลือ100 diamond แล้วก็อัป rate 4ดาวเป็น 1.5 เท่านะผมนะอีก 1.5 อีก 1.5 เท่านะผมนะ step 5นะผมนะการันตีอาวุธ4ดาวให้เราอันหนึ่งนะผมนะแล้วก็ step 6เนี่ย จะอัป rate อาวุธ4ดาวเป็นอีก 2% นะผมนะ นี่นะครับผมนะดาบแรกนะผมนะดาบ Kirito นะผมนะดาบไขว้ที่ตามเนื้อเรื่องอนิเมะเลยนะผมนะ skill นะผมนะเมื่อผู้สวมใส่ใส่ดาบนี้เนาะก็คือจะเพิ่ม Attack ให้ 12% แล้วก็ลดการใช้ mana ลง 10% นะครับผมนะ แล้วก็ ผู้สวมใส่ธาตุมืดเนี่ยจะได้รับ Critical Damage เพิ่มอีก 12% นะครับผมนะผู้สวมใส่นะเมื่อผู้สวมใส่เป็นธาตุมืดนะแล้วก็ HP กับ MP จะ Auto Recovery นะครับผมนะโหดีมากนะผมนะสำหรับวันนี้ต่อไปนะผมนะ ถ้าเป็นอาวุธธาตุแสงของ Asuna เนาะเพิ่ม Attack 12% ลดการใช้มานาลง 10% นะครับผมนะแล้วก็ผู้สวมใส่ธาตุแสงเนี่ยจะได้รับ Critical Damage เพิ่มอีก 12% เนาะแล้วก็จะได้รับ HP กับ MP Auto Recovery นะผมนะก็คือ Recovery เองเนาะ ต่อไปนะผมนะอาวุธของAlice นะครับผมนะ เพิ่ม Attack 12% แล้วก็ลดการใช้มานาลง 10% นะครับผมนะแล้วก็ผู้สวมใส่ธาตุดินเนี่ยจะได้รับ Critical Damage เพิ่ม 12% นะครับผมนะแล้วก็ HP กับ MP เนี่ย Auto Recovery นะครับผมนะ ต่อไปนะครับผมนะเป็นดาบ Eugeo นะครับผมนะเพิ่ม Attack 12% นะครับผมนะแล้วก็ลดการใช้มานาลง 10% นะครับผมนะผู้สวมใส่ธาตุน้ำเนี่ยจะได้รับ Critical Damage เพิ่ม 12% นะครับผมนะ HP กับ MP จะ Auto Recovery นะครับผมนะซึ่ง ผมจับว่ามันได้ทุกดาบเลยนะ ผมได้ธาตุไหนผมได้อันไหนก็ได้แล้วแต่นะผมนะบอกเลยคลิปนี้ไม่มีหัวร้อนแน่นอนครับผม ว่ามันการันตี6ดาวแน่นอนนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มก่อนเลยแล้วกันนะผมนะเป็น Gacha Free ประจำวันนะผมนะจัดมา เอ้ยเดี๋ยวผมขอพาไปดู Gacha Free หน่อยดีกว่านะครับผมนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจ Gacha Free นะครับผมนะ นี่เนาะ ก็จะมาวันที่30ถึงวันที่9 18 9ถึง18นะผมนะแล้วก็มันจะมาเป็นรอบๆนะครับผมนะรอบแรกก็มาแล้วเนาะรอบ2ก็มานะครับผมนะรอบ3นะครับผมนะรอบ3จะมาวันที่2นะครับผมนะรอบ4มาวันที่12รอบที่5มาวันที่22นะครับผมนะ ตัวแรกนะผมก็จะเป็น Eugeo ใน Gacha นะผมนะ Alice Gacha Asuna Gacha แล้วก็ Kirito Gacha นะผมนะ rate 6ดาวอยู่ที่ 1% นะครับผมนะโอ้โหน้อยมากนะผมนะ ซึ่งแต่ละตัวอยู่ที่ 0.011 นะครับผมนะ ซึ่งในนี้มี Gacha มีตัวละคร6ดาวเยอะมากนะผมนะก็ภาวนาขอให้ได้ไม่ตัวซ้ำแล้วกันนะครับผมนะจะได้เอาไปเล่นได้เนาะโอเคมาจัดมาเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะผมนะ Gacha ตัวละคร Free นะครับผมนะ ปิ๊ง ไม่ปิ๊ง อันนี้คือไม่มีทางได้นะครับผมนะอาจจะได้เต็มที่น่าจะ3ดาวไม่ก็4ดาวนะครับผมนะประมาณนี้นะ rate เกมนี้จัดว่าโหดอยู่นะครับผมนะแต่โหดไม่เท่าอันนั้นมั้งรู้สึกโหดเท่าปะ ไม่ค่อยมั่นใจ
これまでもこれからも
แต่เมื่อกี้ rate ตัวละคร6 ดาวอยู่ที่ 0.011 โหดอยู่นะ
君は私のヒーロー。
น้อยมากนะผมนะ 0.011
私に何かご用でしょうか。
เกมนั้นอยู่ที่ 0.029 นะผมนะ 0.026 เอ้ยนี่เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
私のハイディングを見破るなんてなかなか高い索敵スキルね。
เอ้ย ฮัลโหล นี่เราไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย นี่ขอข้ามเลยแล้วกันกดข้ามหน่อย โยโกะ
私、夜。
ปึ๊บ นี่ไง3 ดาว
誰かを守ろうと思う意志、
เรียบร้อยนะผมว่าสเตรียนะครับผมนะ
大事なの。
โอ้โห ทำไมคุณเธอไม่มีบทในเนื้อเรื่องจริงบ้าง
誰かを守ろうと思う意志、
ไม่น่าพูดเลยนะครับผมนะ
大事なのはそれじゃないかな。
มีบทในเกมแทนนะครับผมนะ ไอ้นี่เวอร์ซีการ์ดไม่ใช่เวอร์การ์ดซีการ์ดนะผมนะ ไอตัวร้ายประจำภาค ALO
武器や防具の修理が必要なら。
ลิซาเบธ เอาเข้าไป
いいじゃん、だって可愛いんだもん。
สตรียอีกแล้วโอ้โห ผมไม่น่าบ่นถึงมันเลยอะเอ้ย อันนี้มีอะไรปะอ๋อ มีจริงด้วย ปิ๊งรอบนึงไป นั่นไง3ดาว
改めて、
โอ้ลักซ์พระเจ้าเจริญพรเถอะญาติโยมเอ้ย
うちのおばさん、ルクス、よろしく頼む。
โอเคนะผมนะ อันแรกก็ไม่มีอะไรไป ผ่านไปนะผมนะ ผ่านไปนะผมนะ เฮ้ย ต่อไปนะผมนะ เป็น Gacha อาวุธนะผมนะ อาวุธอันนี้ก็ตาม Gacha เหมือนกันนะครับผมนะ แต่อันนี้สุ่ม Free นะผมนะ แล้วก็จะมีอาวุธอันอื่นเข้ามาด้วยนะครับผมนะ จัดไป อาวุธเนี่ยผมต้องการ4ดาวมากตอนเนี้ย คือแบบ โอ้โห จัดมา โอ้โห วอลพิก <laughs> เฮ้ย4ดาว 4ดาวทุกคน4ดาว 4ดาว 4ดาว อันนี้คือ4ดาวนะผมนะ อันนี้คือกล่องแดงการันตี4ดาวนะผมนะ มาแล้ว มาแล้ว มันคือ เย้ ดาบคู่ อยากได้ เย้ โอ้ย ไม่ผิดหวังเว้ย ทุกคนคงจะไม่ได้เห็นผมเย่อย่างนี้มานานนะครับผมนะ มานานนับหลายเดือนเลยมั้งเนี่ย <laughs> ประมาณ2เดือนได้มั้ง ไม่ได้เห็นผมเย่แบบ โอ้ยดีใจอะไรขนาดนี้ โอ้ย คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว Gacha Free นะผมนะ อันนี้3ดาว หรืออาจจะเป็น4ดาวได้นะผมนะ ถ้ามัน fake เอา fake ไหมล่ะ โอ้ย ไม่ fake นะผมนะ เป็นดาบ Moonlit นะผมนะ Moonlight Sword ดาบพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะตรงกับในเกมอีกเกมหนึ่งเลยนะ fake เอาไป ปิ้ง เอาไม่ fake เว้ย ก็ได้คาถามาเฉยเลย ปึ๊บ นี่2ดาว หรืออาจจะ fake เอาเป็น3ดาวได้ ดาบคู่2ดาว ไม่เอา ไม่เอา <laughs> โอ้ยแต่ได้ดาบคู่4ดาวมาโอเคละ ดีใจละ เฮ้ย ดาบคู่2ดาวไม่ต้องมา อยากได้4ดาว เฮ้ย ฮัลโหล ไม่น่ามีอะไรละ กด skip เลย ขออนุญาตนะ เรียบร้อยนะผมนะ ตามนั้นนะครับผมนะ โอเค ก็ได้อาวุธ4ดาวมานะครับผมนะ อู้ อันนี้เป็นดาบของไอ้นี่ปะ ของ Yuuki ใช่ไหมรู้สึก น่าจะเป็นดาบของ Yuuki นะ ต่อไปนะผมนะ ไฮไลท์ของเรานะผมนะ อยู่ที่ Gacha นี้นะผมนะ การันตี6ดาวตัวหนึ่งนะผมนะ ผมขอข้ามก่อน ขอเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ Gacha เสีย Diamond แล้วอันนี้ จัดมา อันนี้ผมสุ่มแค่ step เดียวพอนะครับผมนะ step เดียวนะครับผมนะไม่สุ่มหมดนะครับผมนะจัดมา ปิ๊ง มีโอกาสนะครับผมนะอันนี้ปิ๊งนี่คือมีโอกาสนะผมนะ
あんた、
Sinon
次やったら鼻の穴に火矢ぶっ込むからね。
Sinon ฝึกหัดนะผมนะนี่ เอ้ยเสียงมาเสียงมา เสียงมาเสียงมาวิ่งรอบไหมปิ๊ง5ดาว อันนี้5ดาว4 4ดิ
これまでもこれからも
ไม่ใช่ 5 4 4
君は私のヒーロー。
โหได้ 50โอ้โหตัวซ้ำอีกแล้ว อันนี้ไม่มีอะไร สีกาด
お前も領地を捨ててレネゲードになる気なのか。
อันนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันเอ้ยมีเหรอเอ้ยน่าจะเป็น3ดาวมั้ง นั่นไง
こんなこともあろうかと1ヶ月前からずっとセ
โอ้โหไอตัวร้ายประจำภาค SAO โอ้ยเอกิว
開国するまで俺たちが。
อีกแล้วโยโกะ
私、ヨルコって言います。
ไม่มีอะไรแล
よ
้
し、
วซิลิก้า
私も頑張りますよ。
เอ้ยอันนี้มีอะไรป่าวะไม่น่ามีมั้ง ไม่มีเต้โรซาเลีย
私のハイディングを見破るなんてなかなか高いさ。
หมดแล้วเหรอ เฮ้ยไม่มีหมดแล้ว น่าจะหมดละ
私はアインクラッド解放軍コーバンス中。
โควอส บิงสีกาด
お前も領地を捨てて。
เอาเข้าไปสีกาด เฮ้ยมีก่อ ไม่ม
これが俺様の生き様、
ีหมดแล้วนะผมนะคลาย
武士道ってや。
หมดนะผมนะเรียบร้อยผ่านไปนะผมนะสำหรับรอบแรกนะผมนะ แต่เราก็ไม่ต่อแหละ ต่อไปเป็น Gacha อาวุธอีกอันหนึ่งนะผมนะ อาวุธโอเคมาเรามาดูอาวุธกันกว่าว่าเราจะได้ไหมนะครับผมนะขอเป็น Kirito แล้วกัน Kirito ดาบ Kirito หรือ Asuna ก็ได้ขอ2อย่างอะ หรือเอาของ Eugeo ก็ได้ เอาตัวอะไรเอามาเหอะ อย่าเรื่องเยอะ โอ้โห ซึ่ง Gacha เข้ามานะครับผมนะก็เป็นประจำมาแหละที่จะต้องมีอีเวนต์เข้ามาด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมไปลงกันนะผมนะอีเวนต์นะเกมนี้นะครับผมนะ อีเวนต์เกมนี้ลงแล้วเพลินดีนะผมว่า เล่นกดปั๊ม skill ไปไม่ต้องหลบอะไรปั๊ม skill ใส่บอสอย่างเดียวเอะอะปั๊ม skill ผมไม่เคยใช้สักแทบ นานๆทีจะได้ใช้ skill block หรือว่าจะใช้การสไลด์หลบอะนิดเดียวส่วนใหญ่ผม spam skill เรื่อยๆเลย mana มี spam ใส่ spam spam อย่างเดียว สแปมจนมันตายอะ เอ้ยแต่ว่าไป3ดาวออกยังวะเนี่ย4ดาวไม่ว่า3ดาวออกโอ้โห ไม่น่าพูดเลย4ดาวมาเฟกเอาไป เอาเข้าไปไอ้นี่ก็ออกอย่างเดียวเลย ปิ้ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเลยกดข้ามไปเลยเฮ้ยได้ทุกคน ได้อีกแล้ว เย่ เย่ เย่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  เย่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  โอเคนะครับผมนะได้นะครับผมนะต่อไปไฮไลท์นะครับผมนะ โหมันเปิดมาให้หน้านี้เลยเว้ย มา จัดมาเหอะนะ250 Diamond เก็บมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับผมนะ กดไป ปิ้ง ตาลุกวาวนะผมนะลุกวาวลุกวาวขอ2ตัวเลยได้ไหมแบบรหัสรองอ่ะได้ไหม
私、子供たちを放っておけなくて、
ไม่เป็นไรเราดูไปเรื่อยๆนะผมนะ
この教会で一緒に暮らし始めたんです。
ในระหว่างนี้ผมก็ เล่นมือถือไปนะผมนะ ดูเพลินๆ ปิ้งรอบหนึ่งไปไม่ปิ้งโอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว
こんなこともあろうかと、1ヶ月前からずっとセルムブルグで Asuna 様の監視の任務についておりました。
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดข้ามไปข้ามไปไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะ เออแต่ โอ้ไม่ออกเอกิว
回復するまで
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดข้ามไปข้ามไปไม่ต้องพูดไม่เอาไม่เอาไม่อยากฟัง
俺たちが支えるぜ。
私のハイディングを見破るなんて、なかなか高い索敵スキルね。
โอ้โหรอซาเลีย เฮ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่เอาไม่เอาข้ามไปข้ามไป
私に何かご用でしょうか。
โอ้ถ้าได้ Kirito นี่คือแบบว่า ชื่นใจนะผมนะถ้าได้ Kirito ชื่นใจเลย
正直君と対マンでやるのは遠慮したいな。
โอ้คลาย
これが俺様の生き様、武士道ってやつだ。
あんたってよっぽどの私と
<laughs> มันน่าจะได้รอบการันตีตัวสุดท้ายแหละ
よっぽどのバカよね。
ผมว่านะ รอบนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะสเตรีย
あなたを守るために私は呼ばれたんだ。
รอบนี้หรือมั้ง ใช่ปะเอาไม่ใช่เหรอโอ้ผมดูเพลินมากเลยเนี่ย
私に何かご用でしょうか。
เอ้ยอันนี้รอบนี้ถึงละรอบนี้ อันนี้6ดาวเอฟเฟกต์ดาวตรงมา Kirito เย้ Kirito โอ้ยสุดยอดแต่ Kirito อย่างนี้ต้อง enchant